ค่ะและไปจะเป็นช่วงของการพัก การแสดงนะคะในช่วง สิบห้า นาทีอีกสักครู่หนึ่งการแสดงในชุดที่สองก็จะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะในชุดที่สองนี้เราจะได้รับชมแล้วก็รับฟังจะมีนักร้องออกมาร่วมร้องเพลงขับร้องเพลงด้วยนะคะโดยเพลงแรกนะคะ โอ ไอ เซ เนี่ยจะเป็นเพลงบรรเลงค่ะส่วนทางเพลงยามเย็นจนถึงเพลงใกล้รุ่งนะคะจะเป็นมีการขับร้องร่วมด้วยนะคะเพลงยามเย็นจะขับร้องโดยจ่าโทอภิชัยดาวันค่ะสายฝนขับร้องโดยจ่าสิบเอกหญิงทิพาพรเอมสมบุญลมหนาวขับร้องโดยจ่าอากาศโทหญิงจินตนาหงสงวนศรีนะคะฝันขับร้องโดยจ่าอากาศเอกเชิงชายเพ็งศิลาเพลงรักขับร้องโดยจ่าตรีหญิงสรานรัตน์ชูอำนาจแล้วก็เพลงใกล้รุ่งขับร้องโดยสิบโทเชี่ยวชาญกิจสมบัติชัยค่ะ สำหรับผู้อำนวยเพลงนะคะเมื่อสักครู่นี้ขอเอ่อ กล่าวถึงประวัติของท่านสักเล็กน้อยนะคะในในในชุดแรกผู้อำนวยเพลงก็คือนาวาตรีเกริกไกรแตงน้อยนะคะเป็นผู้อำนวยเพลงในการแสดงในชุดที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ซึ่งนาวาตรีเกริกไกรนะคะได้รับการบรรจุเป็นนักดนตรีของวงดุริยางค์ราชนาวีค่ะแล้วก็ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติให้เป็นตัวแทนเยาวชนไทยไปแสดงดนตรีร่วมกับเยาวชนอาเซียนที่ประเทศฟิลิปปินส์และก็สิงคโปร์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะได้รับทุนกองทัพเรือเพื่อเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษนะคะในด้านการปฏิบัติบาซูน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากนั้นก็ได้ไปศึกษาเพิ่มเติมที่ประเทศฮอลแลนด์อยู่ประมาณครึ่งปีค่ะ ปัจจุบันนะคะท่านดำรงตำแหน่งหัวหน้าหมวดโยธวาทิตแผนกดนตรีกองดุริยางค์ฐานเรือฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะ
ค่ะในการแสดงในชุดที่สองนะคะก็จะเป็นการแสดงที่เป็นชุดเกี่ยวกับเรื่องของการที่มีผู้ขับร้องเพลงด้วยนะคะก็จะเป็นผู้ขับร้องจากกองทัพทั้งสามเหล่าทัพเลยทีเดียวนะคะ
เพลงในชุดที่สองนี้นะคะเป็นการนำบทเพลงพระราชนิพนธ์ในหลากหลายแนวนะคะทั้งเพลงรักเพลงแจ๊สเพลงบลูส์มาบรรเลงแล้วก็มาขับร้องผสมผสานกันไปค่ะก็จะเปลี่ยนบรรยากาศจากในในการแสดงชุดแรกไปอีกเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะได้รับชมการแสดงทั้งสิ้นสี่ชุดการแสดงด้วยกันและต้องบอกว่าวันนี้ถ้าใครได้รับชมการถ่ายทอดสดนะคะต้องบอกว่าเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะในประวัติศาสตร์การดนตรีของประเทศไทยที่มีการจัดวงดนตรีที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ชิ้นดนตรีกับอีกนักร้องอีกหกสิบท่านนะคะทั้งสามเหล่าทัพที่มาร่วมขับขานและก็ร่วมแสดงมหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะและหลังจากที่การแสดงชุดที่สองเริ่มขึ้นนะคะชุดที่สามและชุดที่สี่จะตามมาติดต่อกันเลยนะคะชุดที่สองนี้ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีในชื่อชุดเพลงแสนเพลิน แฝงปรัชญาพาผ่องใสนะคะส่วนในชุดที่สามก็คือชุดสร้างสำนึกให้ตระหนักรักผืนไทยค่ะจะเป็นช่วงของการขับร้องเพลงหมู่และประสานเสียงอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการรักชาติการเสียสละเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างเช่นแผ่นดินของเราความฝันอันสูงสุดเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยเป็นต้นนะคะจะมีชื่อเพลงอะไรรายละเอียดคุณอารยาจะเรียนให้ทราบค่ะ
ค่ะในชุดที่สามนะคะอีกสักครู่เดี๋ยวเรากลัวว่าจะไม่มีเวลาที่จะเพราะว่าจะเป็นการแสดงที่ติดต่อแล้วก็ต่อเนื่องกันไปเลยนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ได้รับทราบกันว่าในแต่ละชุดการแสดงนะคะในชุดที่สามนี้ในสร้างสำนึกให้ตระหนักรักผืนไทยเนี่ยนะคะมีเพลงมาร์ชราชวัลลภนะคะซึ่งเป็นเพลงบรรเลงค่ะในเพลงที่สองก็คือแผ่นดินของเราเป็นการขับร้องประสานเสียงนะคะเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยเป็นการขับร้องหมู่ค่ะความฝันอันสูงสุดเป็นใครไม่ได้นะคะนอกจากเรือตรีสันติลุนเพร้องนำแล้วก็มีการขับร้องหมู่ด้วยนะคะเพลงเราสู้แล้วก็เพลงพรปีใหม่ทั้งสามเพลงนี้เรือตรีสันติลุนเพจะเป็นผู้ร้องนำแล้วก็ขับร้องหมู่มีการขับร้องหมู่ด้วยนะคะอีกหกบทเพลงสำหรับการแสดงในชุดที่สามสร้างสำนึกให้ตระหนักรักผืนไทย
ค่ะและต่อเนื่องในชุดที่สี่นะคะสำหรับการแสดงในชุดที่สามนั้นนะคะก็จะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีเช่นเดียวกันส่วนชุดที่สี่นี้นะคะเป็นการแสดงในชื่อชุดขอเทิดไทยพระมิ่งขวัญปวงประชาเป็นการขับร้องประสานเสียงในบทเพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถชื่อเพลงจอมทัพไทยเด่นสง่าพระบารมีที่กองทัพไทยได้ประพันธ์ขึ้นเป็นพิเศษเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเฉลิมพระเกียรตินะคะถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่พระองค์จะมีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษาหรือ เจ็ด รอบนะคะในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และก็เป็นบทเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะบทเพลงสมเด็จที่สมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทยได้ประพันธ์ไว้เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะนั่นก็เป็นการแสดงในชุดที่สี่ค่ะ
สำหรับเพลงจอมทัพไทยเด่นสง่าพระบารมีนี้นะคะเป็นบทเพลงที่กองทัพไทยประพันธ์ขึ้นใช้บรรเลงในการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะและเพื่อแสดงความจงรักภักดีที่ทหารหาญทุกนายน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์รวมทั้งทรงเป็นจอมทัพไทยที่เปี่ยมด้วยพระบารมีพระเกียรติยศและพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวงต่อกองทัพไทยค่ะส่วนเพลงสมเด็จนั้นนะคะเป็นบทเพลงที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะโดยสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทย ได้มอบหมายให้ครูชาลีอินทรวิจิตรศิลปินแห่งชาติเป็นผู้ประพันธ์คำร้อง ครูสมานกาญจนพลินศิลปินแห่งชาติเป็นผู้รังสรรค์ทำนอง และครูปราจีนทรงเผ่าเป็นผู้เรียบเรียงนะคะ โดยเนื้อหาของบทเพลงได้มีการอัญเชิญชื่อบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเรียงร้อยใส่ในคำประพันธ์ของบทคำร้องดังกล่าวด้วยค่ะ
สำหรับเพลงจอมทัพไทยเด่นสง่าพระบารมีนั้นคะมีเนื้อหาดังนี้นะคะ คือเอกองค์ทรงชัยไทยทั้งผอง คือฉัตรทองปกป้องแคว้นแดนสยาม คือมิ่งฟ้าประชาไทยทั่วเขตคาม คือพระนามภูมิพลล้นเกล้าไทย เมื่อคราใดไม่มั่นคงทะทรงแก้ เมื่อท้อแท้ทรงปลอบขวัญมิหวั่นไหว เมื่อไทยร้าวทะอภิบาลประสานใจ เมื่อผ่านภัยทรงเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี จอมแผ่นดินถิ่นแหลมทองเกริกก้องฟ้า จอมพาราสง่ารัชจรัสศรี จอมทัพไทยเด่นสง่าพระบารมี จอมธานีที่ทรงธรรมเกียรติกำจาย แปดสิบสี่ พรรษามหาราช ไทยทั้งชาติกองทัพไทยร่วมใจถวาย อภิวาทเบื้องพระบาททั้งใจกาย เพื่อถวายแด่พระองค์ทรงพระเจริญ นั่นก็เป็นเนื้อหาของเพลงจอมทัพไทยเด่นสง่าพระบารมีค่ะในลำดับนี้นะคะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินออกจากห้องประทับพระราชอิริยาบถแล้วนะคะ เพื่อเข้ายังห้อง Royal Jubilee Ballroom ค่ะ อีกสักครู่หนึ่งจะได้ทอดพระเนตรในการแสดงชุดที่สองต่อไปนะคะ เป็นการแสดงชุดเพลงแสนเพลิน แฝงปรัชญาพาผ่องใสเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์และมีผู้ขับร้องด้วยค่ะ ต่อจากนี้ไปนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชม รับชมบรรยากาศของการแสดงมหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อัครราชา อัครศิลปินค่ะ
การแสดงในชุดที่สอง เพลงแสนเพลินแฝงปรัชญาพาผ่องใส อำนวยเพลงโดยนาวาอากาศตรีสาธิตมีชูโพธเป็นการบรรเลงและขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งหมดเจ็ดเพลงเริ่มจากเพลง โอ ไอ เซ เพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชนิพนธ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบแปด ขณะแปรพระราชฐานไปประทับณพระราชวังไกลกังวล
จากนั้นเป็นการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เริ่มด้วยเพลงยามเย็น ขับร้องโดยจ่าโทอภิชัยดาวัน
ลำดับที่สามเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนขับร้องโดยจ่าสิบเอกหญิงทิพาพรเอมสมบุญ
ลำดับที่สี่เพลงพระราชนิพนธ์ลมหนาว ขับร้องโดยจ่าอากาศโทหญิงจินตนาหงสงวนศรี
ต่อด้วยเพลงพระราชนิพนธ์ฝันขับร้องโดยจ่าอากาศเอกเชิงชายเพ็งศิลา
ลำดับที่หกเพลงพระราชนิพนธ์รัก ซึ่งเป็นเพลงที่ทรงพระราชนิพนธ์ทำนองจากบทกลอนที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงพระนิพนธ์ขึ้น เมื่อครั้งมีพระชนมายุ สิบสอง พรรษา ต่อมาเมื่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททอดพระเนตรบทกลอนดังกล่าว แล้วโปรดมาก จึงกราบบังคมทูลขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์ทำนองขึ้น เพลงนี้จะขับร้องโดยจ่าตรีหญิงสราญรัตน์ชูอำนาจ
ปิดท้ายการแสดงชุดที่สอง ด้วยเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งซึ่งจะขับร้องโดยสิบโทเชี่ยวชาญกิจสมบัติชัย ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญทอดพระเนตรการแสดงในชุดที่สองควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม